พี่ณเดียวพระเอกของเรานะครับณเดียวพงศธรร่วมสนับสนุนเงินรางวัลมาอีก 1,500 บาทครับ โอ้โห เนาะ ยืนเลยครับ6กลุ่มเนาะยืนจับมือกันไว้เลยนะครับทั้ง6กลุ่มเนาะ แต่ละกลุ่มจับมือกันไว้เลย อัพขอดนตรีหน่อยอัพขอระทึกระทึกหน่อยอัพ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผลการตัดสินนะครับก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคณะกรรมการทั้ง7ท่าน700คะแนนนะครับก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปในคะแนนที่ออกมาถือว่าการตัดสินเป็นที่สิ้นสุดนะฮะเรามองที่ภาพรวมของการแสดงทั้งหมดนะครับไม่ได้โฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับของการแสดงในสำหรับวันนี้ทีมไหนผิดพลาดน้อยที่สุดนะฮะเป็นผู้ชนะไปในสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตประกาศผลก่อนนะฮะสำหรับรางวัลย่อยก่อนกันแล้วกันนะครับ สำหรับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในสำหรับค่ำคืนนี้ กับกิจกรรม RB Dance Show บทเพลงรักบอกแม่ 12 สิงหา นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม รับเงินรางวัลมูลค่า 500 บาท ได้แก่น้องบีบีกนกวาน รับเงินสดมูลค่า 500 บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าคณะกรรมการทั้ง7ท่านจิ้มรายชื่อร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารับซองทีเดียวเนาะเรารับยอดเลยนะครับทีเดียวเนาะเพราะมีรายชื่ออยู่แล้วนะครับเนาะเราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปครับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม กับกิจกรรม RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ 12 สิงหาคมครับ นักแสดงชายยอดเยี่ยมได้แก่ น้องสีธลาทิพย์ครับ อยู่ไหนซีอยู่ไหนเชิญน้องซีเลยนะครับอ๋ออยู่ตากล้องฝั่งโน้นนะครับจากกลุ่มที่6นะฮะกลุ่มที่6ได้รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปรางวัลแดนเซอร์ชายยอดเยี่ยม ได้แก่ มาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะโผจะพลิกหรือไม่นะขอดนตรีอีกรอบหนึ่งครับรางวัลแดนเซอร์ การประกวด RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ 12 สิงหาทีมแดนขวัญใจมหาชนรับเงินสด 2,000 บาทได้แก่ ทีม กล่อมแม่ทีมที่ 4 ครับ คะแนนมาเฉือนกันแค่2คะแนนนะครับกับทีมรองชนะนะฮะแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนะครับว่าเป็นทีมไหน2คะแนนจริงๆนะครับที่ห่างกัน เวลาหมดก่อนนะฮะแคปตามเวลานี้โอ้โหแบบเนาะ เอาละครับมาถึง รางวัลแห่งชัยชนะกันบ้าง ทุกอย่างอยู่ที่คณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินต่างมุมมองต่างท่านที่วิเคราะห์และพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเป็นที่เรียบร้อยผลคะแนน ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ขออนุญาตนะครับ อ่านชื่อทีมรางวัลชมเชยก่อน ทั้ง3ทีมมีคะแนนใกล้เคียงกัน นะครับแต่ไม่ขออนุญาตประกาศว่าคะแนนกลุ่มไหนได้มากได้น้อยนะครับถือว่า3ลำดับสุดท้ายเป็นทีมชมเชยนะครับมีรางวัลเงินสด 4,000 บาทนะครับมอบให้กับทั้ง3ทีม ทีมแรกได้รับรางวัลชมเชย ได้แก่ทีม ที่ 6แด่แม่ครับ รับเงินสดไป 4,000 บาทนะครับ ต่อไป รางวัลชมเชย ในทีมที่ 2 นะครับ ได้แก่ ทีม ที่ 1ลูกบ่แพ้ครับ และชมเชยอีกหนึ่งทีมครับ และชมเชยอีกหนึ่งทีมนะฮะ หลังจากประกาศแล้วจะเป็นรางวัล1 2 3นะครับ ชมเชยอีกหนึ่งทีม ได้แก่ ทีม ทีมที่ 5กล่อมลูกครับ เอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ตอนนี้ เหลืออยู่เพียง3ทีมนะครับ1 2และ3เงินสด 15,000 บาท 10,000 บาทและ 7,000 บาทรอคุณอยู่นะครับเหลือกี่ทีมตอนนี้เดินหน้ามาเลยครับเหลือทีมไหนบ้างเดินหน้ามาเลยครับ เหลือทีมที่2ทีมที่4ทีมที่3นะครับ นะฮะ พี่ขอประกาศรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ได้รับถ้วย จากบ้านพิธีกรปากหวานนะครับพร้อมเงินสด 7,000 บาทในการประกวดนะครับกิจกรรม RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ รองชนะเลิศอันดับ2หรือว่าลำดับที่อันดับที่3นะครับ ได้แก่ทีมหมายเลข2หอบฝันไปกราบแม่ครับ เอาละครับ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในสำหรับปีนี้นะฮะ กับการแสดง RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ 12 สิงหาครับ ทีมที่พี่จะประกาศต่อไปนี้คือผู้ชนะเลิศทีมที่ไม่ได้ถูกประกาศชื่อคือรองชนะเลิศรับเงินสด 1,000 บาททีมผู้ชนะรับเงินสด 15,000 บาทครับ ผู้ชนะเลิศการประกวด RB Dance Show บทเพลงบอกรักแม่ 12 สิงหาคมผู้ชนะเลิศได้แก่ทีม ดูแววตาผู้ประกาศผลนะครับแบบ ตื่นเต้นอ่ะขนาดเห็นผลยังตื่นเต้นเลย ขอดูเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่ง ทีมชนะเลิศรับเงินสด ถ้วยนะครับพร้อมถ้วยจากพ่อเอภักดีและเงินสด 15,000 บาท ได้แก่ทีมที่ ขอฟังเสียงหน่อยครับทีมที่ เอาละครับผลออกมาเรียบร้อย ผู้ชนะได้แก่ทีมที่3กรรมกรกล่อมลูกครับ และรองชนะเลิศได้แก่ทีมที่ 4 นะครับ กล่อมแม่นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมที่ 3 นะครับ โอ้โห รับเงินสดนะฮะ 15,000 บาท กรรมกรกล่อมลูกนะครับ อันนี้คือผลการตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง 7 ท่าน ผลออกมาเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับน้องๆทั้ง 6 ทีมนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ โอ้โห ตอนนี้กอดสามัคคีกันนะขอแสดงความยินดีด้วยกันนะครับ ขอเสียงปรบมือกับทั้ง 6 กลุ่มเลยครับ น้องๆยืนก่อนนะครับ ยืนก่อนเลยครับ ยืนก่อนเลยครับ ยืนก่อนเนาะ สุดท้ายของกิจกรรมนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะทั้ง 3 กลุ่ม โอเคครับ พี่ขออนุญาต ขอไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนครับ ไมค์อยู่ไหนเอ่ย อีกหนึ่งตัวครับ น้องอัพขอไมค์อีกตัวหนึ่งครับ ขอตัวแทนแต่ละกลุ่มนะฮะ ได้กล่าวความรู้สึกในสำหรับวันนี้ให้กับท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติได้รับฟังกันนะครับ ในความรู้สึกของน้องๆที่ได้มีโอกาส แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในสำหรับปีนี้ แล้วก็ในสำหรับคืนนี้นะครับ พี่อัพขอไมค์ให้กลุ่มที่1เลยครับ กลุ่มที่1ขอเชิญตัวแทนนะครับ ได้กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยเชิญเลยครับ สไปก็ได้ลูก
หนูไม่ขอพูดอะไรมากนะคะ เพราะว่า หยุดก่อนค่ะ หยุดก่อนค่ะ
ฟังเพื่อนก่อนลูกฟังเพื่อนก่อน
หนูไม่ขออะไรพูดเลยไม่ขอพูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าทุกทีมเก่งกันหมด เต็มที่กันหมด เพราะมีเวลาซ้อมแค่บางทีมซ้อม1วัน บางทีมซ้อม2วัน อย่างเช่นทีมหนูซ้อมวันครึ่งค่ะ ทุกคนเก่งกันหมด อย่างที่อาจารย์เอกพูดนะคะ ถึงเราจะแยกกันเป็นทีม6ทีม แต่ทั้ง6ทีมนี้คือทีมเดียวกันหมดเหมือนเดิม
ปรบมือ
จบจากนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าที่พวกเราทีมไหนทีมไหนได้ ไม่มีใครว่าให้กันเลย ก็มีแค่วิ่งกอดกัน
ใช่
พวกเราคือทีมเดียวกันจริงๆค่ะ
ปรบมือครับ
พรุ่งนี้เช้าพวกเราก็ซ้อมกลับมาเจอหน้ากันเป็นเพื่อนร่วมงานกันเหมือนเดิม พวกหนูเก่งที่สุด พวกเราเก่งที่สุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือกับสไปค์ครับ นี่น้ำใจนักกีฬาของแท้นะครับ กลุ่มที่2ตัวแทนเชิญเลยครับ
ค่ะด้วยหนูตื่นเต้นหนูไม่คิดว่าทีมหนูจะได้ติด1 ใน 3พวกหนูไม่เคยหวังเลยแล้วคุยกันตลอดว่ามันคงไม่ได้มันไม่มีอะไรเลยอะแล้วมันได้3 รางวัลหนูก็เลยแบบขอบคุณเพื่อนๆกลุ่ม2ที่มาซ้อมทุกคนแล้วก็ไม่เคยขาดไม่เคยสายเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกลุ่มนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านขอบคุณพี่แม็กค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับกลุ่ม2ครับ กลุ่ม3ตัวแทนเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่โหวตให้พวกเรา พวกเราไม่ได้หวังนะคะ พวกเราแค่อยากร่วมกิจกรรมเฉยๆค่ะ ไม่ได้อยากหวังเลย หนูไม่รู้ว่าคณะกรรมการตัดสินให้ได้ยังไงให้พวกหนูที่หนึ่งหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ค่ะ แต่ที่หนูรู้ หนูใส่เสื้อผิดด้านค่ะวันนี้น่ะ ผิดด้านค่ะ เนี่ยค่ะ หนูเพิ่งเห็นตอนจบละครตอนจบโชว์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับกลุ่ม3ครับ กลุ่มที่4กันเลยครับตัวแทนครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณระเบียบวาทศิลป์ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณทีมสีทุกคนนะครับ ทุกคนเก่งมาก
มีอะไรต่ออีกไหมลูกต่อเลยครับต่อเลยตุลาต่อเลย
ค่ะก็
ตัวแทน
จริงๆแล้วอะบอกก่อนเลยว่าอย่างที่สไปซ์บอกว่าเราซ้อมแบบมีบางคนแบบว่า1วัน2วัน ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มบอลแทบจะ ไม่จบเลยด้วยซ้ำเพราะหลายๆอย่าง แต่ก็พวกเราทุกคนในทีมเก่งเก่งมากจริงๆ ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะขอบคุณจริงๆ
สุดท้ายทีมที่6เชิญเลยครับ
ค่ะทีมที่ 6 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าพวกเราไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าการคาดหวังมันทำให้เรากดดันอะแต่เราทำเพราะว่าเราอยาก เป็นส่วนหนึ่งในของกิจกรรมนี้ อย่างน้อยถึงเราจะแพ้ชนะไม่เป็นไร แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ เรายังทำงานด้วยกันอยู่ แล้วก็ ขอบคุณทีมที่ 6 นะคะ เพราะว่า ไม่มีเวลาซ้อมเลย หนูกลับบ้านมา เมื่อเช้าตอนเที่ยงอะค่ะ หนูเพิ่งได้มาซ้อมกับเพื่อนตอนเที่ยงวันนี้ค่ะ แล้วก็มาขึ้นโชว์เลย แล้วก็หลาย ๆ คนก็มีภารกิจเราก็ไม่ว่ากัน แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับทั้ง6ทีมครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ากลุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวน้องๆยืนประจำกลุ่มก่อนเนาะเชิญเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับท่านผู้มีเกียรติและก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมแบบว่า FC แฟนคลับยังดูไลฟ์สด 2,400 ท่านในตอนนี้นะครับแบบไม่ห่างหายลุ้นกันใจจดใจจ่อมากๆเลยนะฮะผลการตัดสินนะครับเป็นที่สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทีมแล้วก็ได้รางวัลต่างๆที่จะมอบให้กับน้องๆแล้วก็ลืมไม่ได้นะฮะต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอีกครั้งก็แล้วกันนะครับถ้าไม่มีทุกท่านเหล่านี้ก็คงจะเกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้ขอบคุณหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ 3,000 บาทครับขอบคุณถ้วยรางวัลจากพ่อเอ๊ะภักดีมูลค่า 1,800 บาทบ้านฮักอัพชนากร 1,600 บาท พระเอกต่อโชคสิริชัยมอบถ้วยรางวัลมูลค่า 1,600 บาท และก็เงินรางวัลนะครับอีก 2,000 บาทครับบ้านพิธีกรปากหวานสนับสนุนถ้วยรางวัลมูลค่า 1,600 บาทพ่อเปียแล้วก็น้องฟิล์มดารุณีสนับสนุนเงินรางวัล 2,000 บาท บ้านฮักบีบุษกรสนับสนุนเงินรางวัล 1,000 บาท ครูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์จากจังหวัดสระบุรีสนับสนุนเงินรางวัล 5,000 บาท บ้านฮักต้นตาลหวานเจี๊ยบสนับสนุนเงินรางวัล 1,400 บาท บ้านเต้ยจุมพลสนับสนุนเงินรางวัล 1,500 บาท แม่ตุ๊กบีบีพี่จีครับแล้วก็ครอบครัวนะฮะสนับสนุนเงินรางวัล 2,000 บาทครับบ้านฮักน้องคอมเกียงไกรสนับสนุนเงินรางวัล 400 บาท บ้านต้าวหยองนะครับทุกบ้านรวมกันนะฮะสนับสนุนเงินรางวัล 20,000 บาท และค่าจัดเลี้ยงน้องๆอีก 10,000 บาท รวม 30,000 บาทครับบ้านฮักเดอะเบสออฟฟิเชียลสนับสนุนเงินรางวัล 900 บาท บ้านฮักเจ้ามาร์คสนับสนุนเงินรางวัล 2,000 บาท บ้านฮักเต้ยอภิสิทธิ์สนับสนุนเงินรางวัล 1,000 บาท บ้านฮักต้นน้ำสนับสนุนเงินรางวัล 2,000 บาท บ้าน ศิลปินนะครับพระเอกท็อปนารากรสนับสนุนเงินส่วนตัวนะครับ 5,000 บาท แล้วก็เมนูยำทะเลจัดเลี้ยงวันนี้นะครับจากแม่ๆของแก๊งโคราชบ้านต้าวหยองครับพร้อมกับขนมและเครื่องดื่มในวันนี้นะครับแฟมิลี่อภิชัยนะครับสนับสนุน 1,000 บาท น้องโบโบ FC แฟนคลับจากโคราชสนับสนุน 1,000 บาท พระเอกณเดียวพงศธรสนับสนุน 1,500 บาท และพี่รจนานะครับสนับสนุนอีก 500 บาทครับ เงินรางวัลทั้งหมดรวมมูลค่าแล้วนะฮะกว่า 60,000 กว่าบาทนะครับที่เราได้จัดงานในสำหรับวันนี้นะครับ เชิญพ่อเอ๊ะได้กล่าวสรุปจบกิจกรรมอีกรอบหนึ่งพ่อขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อเอ๊ะอีกรอบหนึ่งครับ นะฮะวันนี้อยู่กับลูกๆจนจบสุดท้ายเลยแล้วก็ FC พี่น้องแฟนคลับนะฮะยังรออยู่มากมาย ดีใจนะครับ นี่แหละทุกคนรู้เลยว่าที่ร้องไห้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกินคาดเกินฝัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจอดหลับอดนอนกันนะฮะจนสู่ความสำเร็จในวันนี้ เชิญพ่อเอได้กล่าวโอวาทให้กับลูกๆครับ
ครับก็อย่างที่ครูบอกแล้วก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ ถึงเราจะมีการแข่งขันไม่ ทุกคนก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้ต้องการว่าเราจะหวังที่หนึ่งอย่างเดียว ขอให้มีกิจกรรม ขอให้ร่วมกิจกรรม ขอให้ได้แสดงความสามารถที่ตัวเองมีความคิดตัวเองที่คือคิดว่าอยากทำแบบนั้น อยากทำแบบนี้ว่าทุกคนอยู่ ใต้คาเดียวกัน ก็ไม่คิดว่าใครจะมาต้องมาขิงกันหรือไป สร้างความแตกแยก เพราะว่าพ่อก็เคยบอกเคยสอนตั้งแต่มาอยู่ที่แรกแล้วว่า สิ่งที่พ่อต้องการก็คือความรักความสามัคคีครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้นำไม่มีผู้คิดที่อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้พี่แม็กซ์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าทุกคนคิดว่าพี่แม็กคงจะสบาย จริง ๆ แล้วพี่แม็กเหนื่อยกว่าทุกคน เพราะว่า ความทุกสิ่งทุกอย่างจะมารวมอยู่ในหัวพี่แม็กหมดว่าจะเป็น จะทำกิจกรรมจะทำอะไร ให้น้องๆให้ทุกคน ให้ได้อยู่ ได้มีกิจกรรมแบบสามัคคีกัน แล้วก็ให้พี่ๆแม่ๆทางบ้าน ได้เห็นความน่ารักความเอ็นดู เห็นความสามารถของเด็กทุกๆคน ว่าตอนนี้ ทุกคนก็คือรอดูความสามารถของลูกๆรอวันเปิดวง แต่มีกิจกรรมดีๆ แม่ๆพี่ๆทุกคนตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มจิ้มแล้วว่าอยากมาสนับสนุนลูกคนนั้น อยากมาสนับสนุนลูกคนนี้ ฉะนั้นกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ ก็ ถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นผลดีกับตัวเอง พี่แม็กก็จะพยายามที่จะ สร้างสรรค์สร้างงาน ให้มีต่อไป แล้วก็ขอบคุณครูที่ไม่ทิ้งเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดครูก็ไม่หนีครูก็ไม่ยอมที่จะ ไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคุณมินิได้กลับบ้านหรือเปล่า ได้กลับไปหา ญาติพี่น้องทางบ้านไหมวันนี้ได้กลับอยู่เนาะ อ๋อกลับไป2 ชั่วโมง ก็สงสารแต่ครูเอกเลยอยู่ไกลครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากระแสจิตก็คือส่งถึงตลอดเวลาครับ ก็ขอบคุณครูที่เสียสละเวลาทุ่มเทกายใจทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้กับเด็กๆ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ครับ ฉะนั้นพ่อก็อยากให้ลูกๆทุกคนที่อยู่วันนี้อยู่กับพ่อไป อย่าว่าปิดวง ขอให้อยู่กับพ่อไปตราบนานเท่านานด้วยความรักและก็ความ ปรองดองสามัคคีกัน ก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดี แล้วก็ขอให้ครอบครัวและทุกคนจงประสบแต่ความโชคดีมีชัย แล้วก็สิ่งที่พ่อต้องการก็คือขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ใครที่เป็นไข้ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หาย แล้วก็ขอให้มา สู้กับทุกๆคน แล้วก็วันข้างหน้าคิดว่า ทุกคนคงจะ เป็นครูสอนหรือเป็นโคโลกราฟอินุอนวานก็เหรอโคโลกราฟสิ
โคโลยโคโลยกราฟพอโคโลยโคโลยกราฟ
อ๋อ
โคโลยกราฟ
เพราะว่าความสามารถทุกคนพ่อคิดว่าตราบใดที่ลูกๆยังใฝ่ดีใฝ่เรียนกับครูทั้งสอง แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ครูที่จะมาถ่ายทอดวิชาให้กับลูกๆหลาย ๆ คน
ครับ
ครับ ฉะนั้นพ่ออยากให้ลูกๆ อย่างที่พ่อบอกก็ขอให้ลูกกอบโกยวิชาความรู้ครูไม่หวงอยู่แล้ว อนาคตข้างหน้า มันไม่แน่ทุกคนอาจจะเป็นครูฝึก อาจจะเป็นตั้งทีมขึ้นมาเพื่อรับจ้างระดับประเทศก็ได้
ครับ
ครับ ฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกๆคน ก็บอกได้คำเดียวว่าลูกทุกคนเก่งมาก รักลูกทุกคนครับ
ขอเสียงปรบมือกับพ่อเอครับเอาละพ่อตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ
ว่า
ที่จะมอบความสำเร็จให้กับลูกๆเชิญน้องต้าหยองเชิญถ้วยรางวัลทั้ง3รางวัลเลยนะครับมามอบให้กับทีมผู้ชนะทั้ง3ทีมนะฮะ เดี๋ยวพี่อัพช่วยถือพี่เจมส์ช่วยถือหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ต้อหยองจะเชิญนะครับถ้วยรางวัลมาส่งมอบให้กับคุณพ่อและก็มอบต่อทีมแรกขอเชิญผู้ชนะอันดับ2หรือว่าทีมที่3นะครับได้แก่ทีมที่2ครับหอบฝันกลับไปกับแม่เชิญรับถ้วยรางวัลทั้ง3ทั้ง5คนเลยนะครับมาร่วมจับได้เลยนะครับทั้ง5คนเลยนะครับ ด้านหลังนะครับขอรางวัลที่3ก่อนถ้วยเล็กก่อนนะครับถ้วยเล็กก่อนนะครับ เชิญพี่อัพเลยนะครับฝั่งนี้เลยนะครับถ้วยรางวัลมาฝั่งนี้เลยครับ เชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือกับทีมที่2หอบฝันกลับไปกราบแม่ โอเคครับ ขอเสียงปรบมือกับกลุ่มที่2ครับ ในทีมถ่ายรูปเลยนะครับในทีมถ่ายภาพไว้เลยเชิญเลยนะครับในทีมถ่ายภาพไว้เลยนะครับ วันนี้ถือว่าทุกคนแสดงศักยภาพได้เต็มที่เลยนะฮะของแดนเซอร์ของพวกเราให้กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำได้เห็นกันครับและทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นะครับทีมที่4กล่อมแม่เชิญเลยครับทีมตุลารัฐพงศ์ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับอันนี้เป็นรองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งนั่นคือทีมที่ชนะที่2นะครับได้แต่ทีมของตุลานะครับทีมที่4กล่อมแม่นะครับ แล้วก็ทีมผู้ชนะของปีนี้นะฮะได้แก่ทีมที่3กรรมกรสอนลูก โอ้โห โอเคครับ เชิญมาให้พ่อหน่อยนะครับ
ทีมนี้ที่ได้ที่หนึ่งไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าตายคือ <laughs> ตายแล้วก็ใส่เสียผิดทางเลยแม่นบ่ เออเข้าใจใส่เนาะพูดใส่ก็ได้ <laughs> ก็ ถือว่าทุกคนสร้างสรรค์ออกมาดี แล้วก็ทำให้ทางบ้านอินได้ด้วย แล้วก็ พอยืนดูก็ลายเต้นก็สะอาดไม่รก แล้วก็ชัดเจนสมควรที่จะได้ที่หนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือกับทีมกรรมกรสอนลูกครับโอเค เอาพ่อ ซองก่อนนะครับ ซองนะฮะรับเฉพาะซองนะครับเงินไปหาเอานะครับ <laughs> แจกให้แค่ซอง ครับเอามอบก่อนทั้ง3ทีมเลยครับมารับเลยครับทั้ง3ทีมถ่ายภาพก่อนเอาตัวแทนที่ถือถ้วยก็ได้ครับทั้ง3ทีมครับตัวแทนพี่เอเทนครับน้องคิงครับพี่ตุลามาเลยครับ ปาดพ่อให้อีกซองละ 1,000 บาท โอ้สำหรับ3ทีมนะครับที่ชนะนะฮะเชิญรับเลยนะครับ พอใส่กระซางซ่องละพันกระซางตอนนี้เงินอยู่ในบัญชีฉัน 60,000 กว่า พ่อมีรางวัลปลอบใจชมเชยอีกไหมครับมีชมเชยอีก3ทีมมีไหมครับ เบอร์ มีไหมลูกมีไหมสไปซ์บอกว่ามี มาลุ้นนะฮะมาลุ้นว่า ฉายาพ่อทุกคนรู้หรือยังอีกฉายาหนึ่งชื่ออะไร ในกลุ่ม FC จะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับพ่อใหญ่เสื้อลาย เพราะพ่อชอบใส่เสื้อลาย ก็เลยได้ฉายานะครับ รางวัลชมเชยพ่อจะให้ซองละเท่าไหร่ครับ3รางวัลครับชมเชยอีก3รางวัล ให้ซองเท่าไหร่ครับ <laughs> ซองละ 5,000 ต้าหยองบอก ให้เท่าไหร่ครับซองละเท่าไหร่ดีพ่อ แล้วแต่พ่อเลยครับ คนละพันเท่ากัน โอ้โหพ่อเอสนับสนุนเพิ่มอีก 6,000 บาท โอ้แจกให้ทุกทีมเลยนะฮะวันนี้เชิญเลยนะครับทีมชมเชย3ทีมครับมาเลยครับสไปซ์มาลูกมา ทีมชมเชยมาเลยครับอีกซองละพันนะครับ เดี๋ยวรับกับพ่อเพิ่มอีกนะครับแม่แอมมีสำรองเพิ่มไหมครับ <laughs> มี พ่ออยู่เนาะโอเคพ่ออยู่ครับพ่ออยู่โอ้วันนี้พกมาเยอะแค่แกล้งเฉยๆสไปซ์นะครับ ทั้งบ้านครับว่าจับจูดพะไยคักว่าสันว่าจับจูดอันนี้จิ๊บจิ๊บแต่นี่ที่จริงแล้วยังให้ลูกซ่องละหมื่นแล้วกักไว้ซื้อ โอ้ลุงเฟิร์นมาแล้วครับลุงเฟิร์น
มึงกินยาพิษที่มือนี่
<laughs>
ฮะ
ไม่ยังพ่อ
บ่ มันรับบทผิด
พยายามคือวางสั้นครับ
ต้องรับบทคุ้ยอย่างเดียว
<laughs> มันบ่มีมันคนละเรื่อง <laughs> โอ้ยเนาะ ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อเอครับและอีกหนึ่งรางวัลครับอีกหนึ่งซองอีกหนึ่งกลุ่มเชิญเลยครับจึงเจ้ามาร์กนะครับ รับรางวัลนะครับซองเงินสดอีก 1,000 บาทเสียงปรบมือครับ ขอเชิญทั้ง6กลุ่มยืนถ่ายภาพร่วมกันกับพ่อเลยนะครับ เชิญเลยแล้วก็ลูกๆทุกกลุ่มทุกคนนะครับด้านหน้าเลยครับด้านหน้าตรงนี้เลยลูกมาบีดเข้ามาครับทุกคนครับถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับเชิญพ่อตรงกลางทีมครูคณะกรรมการทุกท่านเชิญเลยครับพี่เบลพี่นารแนนเชิญเลยนะครับเชิญครับ
พอยกสูงๆไปหรอกคนสิเห็น แถวหน้านั่งเลยก็ได้นะลูกนั่ง
แถวล่างอีกก็ได้ลูกนั่งเลย
นั่งยกเข่าเลยก็ได้ลูก
ใช่ เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ ชั้น2ได้อีกนะครับชั้น2ข้างบนได้อีกลูกมาเลยครับ เชิญคณะกรรมการชั้น2เลยนะครับคณะครูนะครับพร้อมกับคณะกรรมการตัดสินนะฮะ เชิญเลยนะครับเชิญได้เลยนะครับ ภาพสวยงามมากเลยในกล้องนะครับเอาล่ะทุกคนครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับหลังจากจบกิจกรรมวันแม่นะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีนะครับรายการนะครับ R B นะครับสำหรับ Family นะฮะเราก็จะมีกิจกรรม ออนไลน์ไลฟ์ให้กับทุกคนได้ดูสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับมีกิจกรรมดีๆของน้องๆมาฝากกันนะครับจะเป็นแบบรูปแบบไหนต้องรอติดตามนะฮะสำหรับ RB Family นะครับฝากพี่น้องติดตามกันด้วยนะทางเพจหลักของระเบียบวาทศิลป์นะครับกิจกรรมการร่วมพูดคุยนะครับการเล่นเกมของน้องๆนะฮะ1 2 3 เฮ โอเคคร
เอาเดี๋ยวอัย่าเพิ่งแตกก็อย่าเพิ่งแตกขอบคุณผู้มีอุปการะคุณผู้ให้การสนับสนุนทางบ้านด้วยนะพูดกันพร้อมกันเลยพี่แม็กบอกเลยไม่ต้องเอายาวเอาแบบจะได้ใจความ
บ ขอบคุณครับเฉยๆนะขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะนับ1 2 3
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแบบ เดี๋ยวขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรี3 4ขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทางบ้านทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ปีหน้าปีนี้และค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ เชิญทุกคนรับขนมนะครับจากบ้านต้าวหยองด้วยนะครับ ทุกบ้านเก็บขยะด้วยนะลูกเก็บขยะ ใครที่ได้รับรางวัลนะครับมาร่วมสแกนกับพี่ได้เลยตามโทรศัพท์มาสแกนเงินรางวัลได้เลยนะครับ ประกาศพรุ่งนี้ลงซ้อมปกติ9 โมงตรง <laughs> เช็คชื่อและวอร์มนะครับเช็คชื่อและวอร์ม แต่ละกลุ่มถ่ายรูปเสร็จแล้วไปรับขนมจากบ้านต้าวหยองนะครับและเครื่องดื่มไปเลยนะครับลูกต่อแถวได้เลย ตัวแทนกลุ่มหรือเข้าแถวไปดีกว่าเข้าแถวไปรับเลยหมดแล้วหมดเลย <laughs> ไปรับรางวัลอยู่โต๊ะกรรมการลูกไปพี่จ่ายรางวัลตามนี้นะครับมารับเลยครับ เอาพัดลมให้แม่หน่อยลิเกเลื่อนมาหน่อยลูกมา